สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง GreenSoul นะครับแล้วก็มาอยู่ในเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เช้าๆเลยนะก็7โมงกว่านะจะได้ยินเสียงไก่ขันเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัดคลิปก่อนที่จะไปทำงานครับ8โมงนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับรีวิวตัวละครไอเซนกันนะครับสำหรับไอเซนพัทนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับหลังจากที่โดน nerf มาแล้วนะสำหรับตัวละครไอเซนพัทนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูใน arena กันเลยนะก็ประจวบเหมาะกับเมื่อคืนพอดีนะมีคนขอมาว่าให้รีวิวตัวละครไอเซนพัทให้หน่อยผมก็โอเคนะก็มารีวิวในวันนี้เลยนะครับก็เขาขอมาเมื่อคืนนะก็รีวิวให้ตอนเช้าเลยนะมาเดี๋ยวเราก็ไปตีใน arena กันครับคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆนะครับอาจจะไม่สั้นนะเพราะว่าผมจะตีประมาณ10รอบนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าไอเซนพัทเนี่ยเขาจะทำ damage ได้ดีแค่ไหนนะครับมาก็จะเป็นสายสีขาวนะสำหรับตัวละครไอเซนพัทนะครับทีมที่ผมจัดไว้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นทีมที่แบบว่าบู damage ให้ไอเซนแบบว่าเต็มที่เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คนแรกเลยนะครับที่เราจะไปตีนะก็เป็นคนนี้เลยคนฟุกครับนะครับมาแล้วก็จะกดตีไปเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไม่รู้ว่า ตัวละครแถวหลังเขาเนี่ยจะยืนไหวหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าผมลืมปิดเสียงหรือเปล่าอ่ะ ลืมปิดเสียงเพลงไปเลยอ่ะ เสียงเพลงอะไรเสียงเกมนะครับมานะครับให้ป้าอูรนะครับ ulti ไปนะครับเพิ่ม fury นะให้ตัวละครแถวหลังนะครับ โอเคจิโกะร่วม ulti ไปนะแล้วก็ขอโทเซนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคิดว่าตัวละครของเขาเนี่ยน่าจะเหลือรอดอยู่นะครับ โอเคครับแบบนี้น่าจะเหลือรอด6ตัวนะครับเรามาดูที่ไอเซนพัทกันนะครับว่า เขาจะติดคีย์ได้6ตัวหรือเปล่านะแล้วก็จะทำ damage ได้ กีฬาก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย มาครับไอเซนพัท ulti ไปนะครับ42ล้าน อันนี้อึ้งจริงนะครับอันเนี้ย คือมันโอ้โหมันได้ขนาดนี้เลยเหรอไอเซนพัทเนี่ย คือมันแรงกว่าเทนสะของผมอีกนะคือเทนสะแบบว่ามันทำ damage ได้41ล้านอ่ะสูงสุดมันก็42ล้านนะกับคนนี้ที่ผมมาตีเนี่ยคนฟุกครับเนี่ย ถือว่าแรงมากๆเลยนะสำหรับตัวละครไอเซนพัทที่ทำ damage ได้ถึง42ล้านแล้วก็ได้วน ulti อีกรอบอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเกินคาดเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่า พลังโจมตีของตัวละครไอเซนพัทของผมตอนนี้เนี่ยมันไม่ถึง 240,000 เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเทนสะซันเงสึของผมเนี่ยพลังโจมตี 270,000ครับซึ่งมันเยอะกว่าตัวละครไอเซนพัทเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะครับแต่ไอเซนพัทก็ยังทำได้42ล้านก็ถือว่าแรงเกินคาดมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบกันครับว่า รอบนี้เนี่ยเขาจะทำได้ถึง42ล้านหรือเปล่านะครับแล้วก็กดโจมตีไปเลยนะกดท้าทายแล้วก็กดโจมตีไปเลยนะครับ ถือว่านะครับโอเคเลยอ่ะแบบว่าเกินคาดมากๆเลยนะใครที่ตัดสินใจจะปั้นตัวละครไอเซนพัทเนี่ยก็สามารถปั้นได้นะเพราะว่ามันแรงมากๆเลยนะเนี่ย42ล้านเนี่ยอันนี้อึ้งเลยนะเมื่อกี้ โอเคเหมือนเดิมไปนะครับเราก็จะให้แบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ โทเซนจะจิ้มติดคิดหรือไม่ติดคิดตัวละครแถวหลังเขาก็ไม่ตายเนาะ โอเคนะแบบนี้ไม่ติดคิดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาครับอุนคิวล่า ulti ไปนะครับติดบล็อกหรือเปล่าโอเคครับติดบล็อก งินเขาติดบล็อกนะอันนี้งินเขาใส่เป็น soul block อะไม่รู้ว่าเหมือนกันนะว่าใส่แบบนั้นทำไม มาโอเคครับคีร่าติดคีไปทุกตัวนะไอเซนต้องติดคีทุกตัวนะครับแบบนี้ อย่าให้น้อยหน้าครับ นี่ครับ42 ล้าน damage เท่าเดิมเป๊ะๆเลยนะแล้วก็รอบนี้น่าจะ6ล้าน8หรือเปล่า เอาไม่ใช่6ล้าน3แสนนะครับก็เนี่ย42 ล้านนะครับ damage คงที่นิ่งๆเลยนะ โอเคครับก็ถือว่าเกินคาดเหมือนกันนะครับทำ damage ได้ถึงขนาดนี้อ่ะมาโอเคครับเรามาต่อกันที่คนถัดไปนะก็จะเป็นคนนี้เลยนะ เรามาดูคนนี้กันนะครับว่าไอเซนพัทจะทำ damage ได้กี่สิบล้านนะครับโอเคครับเราก็เข้ามาแล้วนะครับให้ป้าอุนานะเปิดไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตามด้วยอิจิโกะล่มนะครับ เท่านี้ตัวละครแถวหลังของเราเนี่ยก็ได้ ulti ทุกตัวแล้วนะผมไม่จำเป็นต้อง ใช้ตัวละครเคมปาจิเนี่ยเพื่อ buff อัตราคีให้กับตัวละครไอเซนเลยนะเพราะว่าตัวละครไอเซนพัทเนี่ยเขามีอัตราทะลวงนะครับอัตราคีเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองเนี่ยเขาครบเครื่องมากๆเลยสำหรับตัวละครไอเซนตัวนี้นะครับ มาขอให้ชิราโยกิเนี่ยอย่าติดศูนย์ก็พอนะถ้าติดศูนย์เนี่ยเสียอารมณ์เลยนะ โอเคครับไม่ติดนะครับทำไปได้41ล้านนะครับทำไมคนนี้มันเบาจังอ่ะเบากว่าตะเกียบไป1ล้านนะครับแต่ก็ถือว่าแรงนะ41ล้านเนี่ยไม่คิดว่าเบานะครับไม่น่าจะเบานะ มาโอเคครับตีคนนี้อีกรอบนะครับผมก็จะเฉลี่ยตีเนี่ยคนละ2รอบนะครับไม่เกินนี้นะครับแล้วแต่วันนะครับถ้าหากว่ามารีไม่เจอใครจริงๆเนี่ยผมก็จะตีคนละ3รอบนะครับ โอเคเอ้า ผมลืมไปเลยอ่ะก็ถูกแล้วเนี่ยคนนี้ผมนึกว่าไปตีคนที่มันบางกว่านี้เพราะว่านอกจาก2คนนี้ที่ผมไปตีมันจะมีแค่2คนเนี่ยที่สามารถยืนรับตัวละครโทเซนแล้วก็อุนเคียวล่าไหวอ่ะ มาโอเคครับ เพราะว่าถ้าจัดแบบนี้นะมันจะได้ buff แบบว่าครบเครื่องเลยนะครับจะได้พลังโจมตีจากตัวละครโทเซนเนี่ย 18% นะครับ buff พลังโจมตีรอบนี้ เท่าไหร่นะครับอย่าติดศูนย์ได้ไหมชิรายุกิ โอเครอบนี้ก็ไม่ติดครับทำไปได้42ล้านนะครับแล้วก็ รอบนี้ทำไม โอเคครับเนมุถือว่า มาโอเคครับ6,800,000นะครับ โอเคครับเราไปต่อกันที่คนถัดไปคนต่อไปที่ผมจะไปตีเนี่ยก็ขอจะเป็นคนนี้ก็แล้วกันนะครับก็จะเป็น คนนี้เลยนะผมก็จะให้ตัวละครอุนคิวร่าเนี่ยออกแค่ตัวเดียวในแถวหน้านะเพราะว่า ถ้าให้ตัวละครโทเซนเนี่ยตัวละครแถวหลังเขาเนี่ยน่าจะตายหมดแน่นอนนะแต่ไม่รู้ว่าขาด buff พลังโจมตีจากตัวละครโทเซนไป 18% ตัวละครไอเซนพัทจะทำ damage ได้ถึง40ล้านหรือเปล่านะเพราะว่าทีมคนนี้ก็ไม่ได้ถึกมากเท่าไหร่นะครับ มาเรามาดูนะมี buff แค่ buff ของตัวละครอุนคิวแล้วก็ของตัวละครอิจิโกะล่มนะครับ เรามาดูกันครับว่าเขาจะทำ damage ได้แรงแค่ไหนนะครับ โอเคอุนคิวล่า ulti ไปนะแล้วก็คีร่า ulti ไปเนี่ยของเขาไม่น่าจะตายหรือเปล่าโอเคไม่น่าจะตายนะ ดูจากเลือดของเขาที่เหลือนะครับ มาโอเคนะครับเรามาดูที่ตัวละครไอเซนพัทนะครับอุนคิวล่าเนี่ยไม่ติดบล็อกแน่นอนครับแล้วก็รอบนี้น่าจะแรงมากๆเลยนะ อ้าวโหไม่แรงมากๆอะไรละมันแค่36ล้านเองนะครับเพราะว่าขาด buff จากตัวละครโทเซนเนี่ยไป 18% เลยสำหรับ buff พลังโจมตีนะครับถือว่า เพิ่มมาเยอะมากๆเหมือนกันนะตะกี้ถ้าได้ buff จากตัวละครโทเซนด้วยเนี่ยมันน่าจะไป45ล้านได้อยู่เพราะว่าทีมคนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ถึกมากนะครับเดี๋ยวเรามากดตีเขาอีกรอบกันครับอันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะที่ผมจะตีคนนี้นะครับ โอเคนะครับก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะให้ป้าอุโนะนะครับ ulti ไปเลย เดี๋ยวผมจะไปเปิดโซที่ผมใส่ไว้ให้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับ แล้วก็นะครับนอยโทไม่นอยโทล่าอะไรอันนี้มันอุ่นเคียวล่านะครับ ulti ไปนะทำไมชื่อมันลงท้ายด้วยล่าเหมือนกันนะ มาโอเคนะครับแล้วก็ไอเซนพัทนะครับ ulti ไปนะครับติดคีทุกตัวแน่นอนครับถ้าไม่ติดในขายขี้หน้าเลยนะ ก็สากพูดอย่างมั่นใจนะครับก็ทำไปได้เท่าเดิมนะครับเพราะว่าขาด buff พลังโจมตีจากตัวละครโทเซนนะครับ 18% นะครับรอบนี้ก็ตีไป6รอบแล้วเนาะ เรามาตีกันคนนี้ครับคนที่ชื่อว่าเลิฟนะครับ คนนี้น่าจะยืนไหวอยู่นะครับ โอเคนะครับเราก็ให้ป้าอุนนะครับ buff เหมือนเดิมไปเลยอันนี้รอบที่7หรือเปล่าใช่ไหม น่าจะรอบที่7นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ulti ไปนะครับ แล้วก็อุนคิล่าตามไปต่อนะครับ โอเคทำไปได้4,500,000นะแล้วก็คิล่าครับ ulti ไปครับคิดว่าไม่น่าตายนะอย่าตายได้ไหมอ่ะ โอเคครับไม่ตายสักตัวแล้วก็ชิรายุกิยาติศูนย์นะขอร้อง โอเคครับทำไปได้40ล้านนะครับสำหรับคนนี้นะครับก็ถือว่า แรงมากๆเลยนะครับ40ล้านไม่มี buff จากตัวละครโทเซนนะครับ อันนี้ถ้าผมไม่ปั้นตัวละครโทเซนเนี่ยมันน่าจะทำ damage ได้ดีกว่านี้มากๆเลยครับทุกคนเลยนะที่ผมจะไป test นะเพราะว่า ถ้าหากว่าผมไม่ปั้นโทเซนเยอะเนี่ยโทเซนจิ้มไปเนี่ยตัวละครแถวหลังเขาไม่ตายครับก็จะได้ buff พลังโจมตี 18% นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะไหนๆเราก็ปั้นมาแล้วครับยังไงเราก็ได้ใช้งานนะครับตอนนี้ผมตีไปกี่รอบแล้วอ่ะ โอเคผมตีไป7รอบนะอันนี้ก็จะเป็นรอบที่8แล้วเดี๋ยวผมต้องซื้ออีก รู้สึกว่าน่าจะซื้ออีก2รอบนะ ก็จะใช้อีก100หยกนะครับเพื่อซื้อตั๋ว2ตั๋วนะครับ เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะ42ล้านเนี่ยมันเป็น damage ที่เกินคาด เกินความคาดหมายของผมไปมากๆเลยผมคิดว่ามันน่าจะทำ damage ได้ที่30กว่าล้านนะแต่มัน40ล้านเนี่ยอันนี้เกินคาดมากๆเลยนะครับ มาโอเคนะผมว่าคนนี้เนี่ยไม่น่าจะยืนไหวนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงอ่ะ โอเคไม่ลองไม่รู้โอ้โหแต่ตอนเนี้ยตัวละคร อะไรอ่ะตัวละครเบียคุยาครบรอบของเขาน่าจะตายไปแล้วนะแล้วก็ โอเคครับไม่ต้องได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็นะครับ มาได้รีวิวเคมปาจิใช่ไหม โอเคครับรอบนี้เรามารีวิวเคมปาจิกันครับสับไปตายหมดเลยนะครับโอเคครับ เก่งมากๆครับปรบมือให้เลยนะครับอ่ะเคมปาจิก็นะครับก็แรงเหมือนกันนะ มาครับคนนี้เพชรไม่ได้คนเนี้ย โอเคครับเรามาตีคน นี้อีกรอบก็แล้วกัน แล้วเราก็กดโจมตีไปอ้าวเฮ้ย ลืม buff จากตัวละครโทเซนน่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าไม่มี buff ตัวละครโทเซนเนี่ยไอเซนพัทจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ทำไมขี้ลืมจังเลยอะผมอะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับกลัวแพ้เฉยๆนะครับแต่ก็ไม่น่าจะแพ้นะเพราะว่า ไอเซนพัท ulti ไปเนี่ยตัวละครแถวหลังเขาน่าจะตายทุกตัวแน่นอนครับแล้วก็ ถ้าหากว่าตายทุกตัวเนี่ยตัวละครไอเซนพัทเนี่ยก็จะสามารถวน ulti ได้อีกหนึ่งรอบนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ มาครับคีร่าครับ ulti ไปนะครับติดคีไป 5 ตัวแล้วก็ไอเซนพัทของเรานะครับ ulti ติดคีหรือเปล่า โอเคครับติดคีไปกี่ตัวติดคีไปทุกตัวนะครับแล้วก็ทำไปได้ 32 ล้านนะครับเนี่ย damage มันหายไป 10 ล้านเลยนะครับที่ไม่มี buff ตัวละครของโทเซนน่ะเนี่ย พลังโจมตี 18% น่ะ damage หายไป 10 ล้านครับ โอเคครับคนต่อไปคนสุดท้ายก็จะเป็นอ่ะขอเป็นคนนี้ก็แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองแบบไม่มี buff ตัวละครโทเซนก็แล้วกันนะครับ ว่า damage มันจะหายไป 10 ล้านจริงหรือเปล่าตะกี้คนนี้เราทำ damage ได้ 41 ล้านแล้วก็ 42 ล้านนะครับเรามาดูครับว่าไม่มี buff ตัวละครโทเซนเนี่ยจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับแล้วก็ ulti ไปจิโกโล แล้วก็อุนคิวร่านะครับตามแล้วก็ตามด้วยตัวละครคีร่านะครับ ulti ไปติดคีไปกี่ตัว ติดคีไป 4 ตัวแล้วเรามาดูที่ไอเซนพัทนะครับไม่มี buff ตัวละครโทเซนนะครับ นี่ครับทำไปได้ 32 ล้านนะครับ damage มันหายไป 10 ล้านจริงๆด้วยนะอันนี้ไม่ได้โม้นะ buff พลังโจมตีของตัวละครโทเซนเนี่ยมันเพิ่มเยอะมากๆเลยนะ ครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะดีเลยนะสำหรับตัวละครโทเซนถ้าหากว่ามี rune แดงครบแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตีใน arena แล้วก็กดวัดฝีมือเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปลองกด test ให้ดูเลยนะว่า กดวัดฝีมือแล้วกดตีใน arena ครับตัวละครไอเซนพัทเนี่ยถ้ามันไปได้ 42 ล้านเรามากดวัดฝีมือไปเลยนะครับซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าการกดวัดฝีมือแล้วก็กดตีใน arena มันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับก็จะต่างกันแบบว่าแค่นิดเดียวเองอ่ะโอเคเราก็จะให้ป้าอุโรนะครับ ulti ไปเลยนะครับแล้วก็อิจิโกะโลมนะครับ ulti ไป แล้วก็ตัวละครโทเซนจิ้มไปแล้วติดคีไป 5 ตัวเอ้ย5ตัวอะไรนี่ผมน่าจะเบลอร์แล้วอันนี้ติดคีไป 3 ตัวนะครับแล้วก็วุคีร่า ulti ครับติดคีไป 1 ตัวแล้วก็ตามด้วยคีร่านะครับ ทำให้ตัวละครของเขาทุกตัวเนี่ยโดนความเสียหายที่แรงขึ้น 60% นะครับแล้วก็ มาดูที่ไอเซนพัทในรอบนี้กันนะครับ นี่ครับ42 ล้านนะครับเนี่ย damage ไม่แก่งเลยครับ damage ก็จะเท่าเดิมเป๊ะๆเลยนะแล้วก็6,300,000ครับเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่ากดวัดฝีมือแล้วก็กดตีใน arena เนี่ยมันต่างกันมากๆเลยแต่ความจริงเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยมันก็เหมือนกันแบบว่า 99.9% เลยก็ว่าได้ครับโอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะก็จะมาเป็นการรีวิวตัวละครไอเซนพัทว่าเขาสามารถเล่นได้แล้วก็ยังเก่งอยู่หรือเปล่าก็ผมบอกเลยนะว่าเกินคาดมากๆเลยนะสำหรับตัวละครไอเซนพัทนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเปิด rune แล้วก็ทีมที่ผมจัดไว้ให้เลยนะว่าผมใส่ soul อะไรไว้ให้บ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ soul ตัวละครที่ผมใส่ไว้ให้นะครับอันนี้เนี่ย ก็จะมีแค่ตัวละครไอเซนพัทตัวเดียวที่เป็นตัวทำ damage นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู status ตัวละครไอเซนพัทสักเล็กน้อยนะครับ โอเคนะเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะพลังโจมตีของตัวละครไอเซนพัทเนี่ย ไม่ได้สูงนะเพราะว่าเขาโดน nerf ไปแล้ว1รอบนะครับมันก็เนี่ย พลังโจมตีได้เท่านี้แล้วก็ ทำ damage ได้เท่านั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับถ้าหากว่า มันพลังโจมตี 270,000 เท่าเทนซาเนี่ย damage มันจะไปอีกขนาดไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะครับ โอเคอัตราคีก็จะประมาณนี้เลยอัตรา damage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ยังรับชมมาจนถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย